สำหรับใครที่อยากจะเติม Cabal Infinite Combo แบบคุ้มๆนะครับ วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ Pay to Win Top Up มีบริการรับเติมเกม Cabal Infinite Combo แล้วด้วยนะเพื่อนๆ ทุกๆยอดการเติมเงินนะครับ เพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับในทุกๆยอดการเติมเงินเลยนะ ยกตัวอย่างเช่นแบบยอดการเติมเงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มไปอีก หนึ่งพัน point เลยนะครับวิธีการก็ง่ายนิดเดียวนะครับหลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินนะครับแล้วสมัครสมาชิกของ Pay to Win Top Up แล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็เอา เอ ไอ ดี นะครับที่เป็น เอ ไอ ดี ของ Cabal เนี่ยมากรอกในเว็บไซต์แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่ใช้ในการเติมเงินได้เลยนะครับจากนั้นนะครับให้ระบุจำนวนแพ็กเกจที่ต้องการซื้อนะครับรวมถึงสามารถกรอกโค้ด zrcx นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเราได้ด้วยนะจากนั้นก็จะสามารถชำระนะครับยอดการสั่งซื้อได้เลยนะครับที่สำคัญคือ Pay to Win ไม่ได้มีแค่เกม Cabal Infinite Combo นะเพื่อนๆถ้าใครสนใจอยากเติมเกมมือถืออื่นๆ Pay to Win Top Up ก็มีบริการรับเติมด้วยนะยังไงฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของทางช่องเราด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มในเกม Cabal และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ ยู จี Phone นะครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและก็สะดวกมากขึ้นนะครับ ยู จี Phone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่เปรียบเสมือนคลาวด์นะครับมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมแบบไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองไฟ ยู จี Phone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบ บาทโดยแพ็กเกจแนะนำนะครับผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว จี วี ไอ พี ดูนะครับซึ่งราคาเนี่ยมันจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นที่แค่วันละสองบาทเท่านั้นเองนะครับตัว จี วี ไอ พี เนี่ยจะแพงกว่านิดหน่อยแต่ว่าการใช้งานเนี่ยจะดีขึ้นลื่นขึ้นแล้วก็สบายกว่ามากเลยนะครับยังไงถ้าใครสนใจที่อยากจะดาวน์โหลดตัว ยู จี Phone นะครับสามารถดาวน์โหลดได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะ
คือรอบที่แล้วเนี่ยคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้ไม่ได้อัดคลิปไว้ใช่ไหมผมพยายามตัดเป็นไฮไลท์แต่ภาพมันไม่ชัดนะแต่ว่าวันนี้นะครับ มาเรามาต่อกันที่อีกสอง สองหมื่น gem นี่เรายัดให้หมดเลยนะคอนเทนต์วันนี้นะครับเราจะเปิดกันแต่เราจะเก็บกันแต่ gem เท่านั้นนะครับ gem หมื่นสองหมื่นสามหมื่นลง gem เมื่อไหร่ปุ๊บเก็บ gem ทันทีนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าคุ้มหรือไม่นะครับสำหรับกิจกรรม To the moon ก็จะโหเห็นหน้าแฟรงกี้แล้วหงุดหงิดว่ะ <laughs> ยังไม่ทันเริ่มเลยหงุดหงิดแล้วเนี่ย เฮ้ยดีดีดีแฟรงกี้น่ารักแฟรงกี้น่ารักนะครับ <laughs> แฟรงกี้น่ารัก เออขึ้นฟรีก็ดีอยู่แล้วนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีคุณต้อมด้วยนะครับสวัสดีนะครับโบะโบะ เตะนั่นไงมันเตะจริง ลงเพชรเก็บเลยได้ครับแถวสี่กันแตกขาวก็เอานะ เอฟ ห้า ได้ก็จัด เอฟ ห้า มันเฮ้ยแฟรงกี้มาดีว่ะ ทำไมเสียงเบาๆน่าจะเป็นเพราะว่าอันนี้ดีขึ้นยังครับอันนี้ดีขึ้นใช่ไหมเมื่อกี้ไมค์มันโอ้ยวันนี้มาดีวันนี้แฟรงกี้มาดีว่ะกันแตกก็เอาได้จัดไป เฮ้ยวันนี้มาดีจริง อย่าเรียกแฟรงกี้มันชื่อคอน <laughs> ไอคอนไอเลว มันด่าตัวเองเลย เฮ้ย เฮ้ยวันนี้มาดีว่ะคุณผมเสียผมเสียแค่สี่ร้อย wallet ผมได้สามหมื่นห้าเท่ากับว่าผมเสียสี่สิบบาทได้เงินมาสามร้อยนะ เชด เอาว่า วันนี้เป็นวันของผมตั้งแต่คุณดิส support กิจกรรมนี้แล้วนะ มันจะได้รักได้สักกี่รอบเฮ้ยคุณวันนี้น้องน่ารักคุณเชื่อผมหลังจากที่เราไปบ่น เราเราบ่นน้องไปหลายวันวันนี้น้องทำตัวดีแน่นอนนะครับ เออแต่ซิกซิกเจาะมันแพงจริงแหละเพราะว่ารูนไอ้เจาะแดงมันแพงนะครับ แถวสามบนคือเอาหมดแถวสามบนน่าจะเอาหมดครับน่าจะหมดเจาะแดงก็แพงนะล็อกอยู่ <laughs> เดี๋ยวแต่รอบนี้ ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวรอดู เฮ้ย เฮ้ยวันนี้มาดีว่ะ เราเล่นกิจกรรมแบบหวังกำไรนะครับวันนี้เราจะเล่นแบบคนไม่โลภนะ เอฟ ห้า เลยเหรอได้ แต่ เอฟ ห้า มันต้องไอ้นี่ใหม่ดิ มันต้อง มันต้องเปิดเสียงใหม่ไม่เป็นไร ปึ๊บ โบะเอ้ย คุณ รวยจริง เปิดกำไรเจาะได้เจาะลงดันก็ drop เจาะขออนุญาต report ครับ เพชรเอาหมดตกเพชรเก็บเลยได้เจาะเจาะขาวเอาเพชรเอานะครับเจาะแดงนี่ไม่เอานะเพราะเจาะแดงมันไม่ค่อยแพงอะ เดี๋ยวกินคืนนะครับ <laughs> เออเราเล่นแบบหวังกำไรนะครับไม่มีไม่มีวันนี้ผมบอกเลยว่าแฟรงกี้ไม่ได้แอมผมแน่นอนนะครับ แฟรงกี้แบบ เฮ้ย เอาว่ะ ผมบอกเลยเล่นแบบคนไม่โลภผมเปิดเพลงคืนดีกว่าเพราะว่า เดี๋ยวมันเงียบเกิน ถ้าเราเล่นแบบไม่โลภยังไงแฟนแฟรงกี้ก็ไม่ได้แอมเราแน่นอนนะครับ ไปไปไป เอฟ ห้า ด้วย เซตต่อไม่เอาไม่เอา เอ้ยสองหมื่นอีกแล้ว ถ้าไม่กด เอฟ ห้า มันจะช้าหน่อยแต่ผมว่ามันได้คอนเทนต์ยาวนะ <laughs> แต่ว่าคุณอีทจะนอนแล้วไงเราต้องเอาคอนเทนต์แบบไวนะครับ ไปไปไปเราต้องเน้นไวนิดนึงวันนี้ โบะ เอ้ยเอาดิ โอ้ผมว่ารวยผมบอกเลยวันนี้ผมรวย <laughs> วันนี้ผมรวย เอ้ยวันนี้ผมยังไม่เจอลบหนึ่งเลยนะเว้ยคุณ ผมยังไม่เจอลบหนึ่งเลยนะ โอ้โหรับ item กันโอ้ยรวย <laughs> รวยจริง เฮ้ยกิจกรรมดีเพื่อนๆเราอย่าไปนี่กันเยอะกิจกรรมอ่ะเขาทำมาดีแล้วนะครับ ถ้าเราถ้าเราไม่โลภอ่ะยังไงก็รวยนะคุณดูดิผมเสียหกสิบเจ็ดสิบบาท ผมได้ถ้าหมายถึงว่าผมไม่ได้เสียนะแต่หมายถึงว่าถ้าเราเปรียบเทียบกันด้วยตัว wallet อ่ะเราเสียห้าสิบหกสิบบาทอ่ะเฮียลบแล้วลบหนึ่งแล้ว แต่เราได้ gem มาสามหมื่นห้านะอุ้ยขนดำ ขนดำบวกศูนย์ไม่เอาไม่เอา โอ้โหลบสองไม่น่าชมมันเลย ไปต่อ ลบหนึ่ง รับจ้าเอาหมดเอาหมด ไปกันต่อฝากกดไลค์ด้วยนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับ คอนเทนต์ไว้ <laughs> ไม่เหมือนเมื่อวานนี่หว่า นี่ชามแต่ชามนี่ก็หมื่น gem ปะเฮ้ยชามแป๊บนึงนะ ชามก็หมื่น gem ก็น่ารับปะ ชาม เลกูล่าชาม ชามนี่รับปะเฮ้ยผมว่าชามก็รับได้นะ ถูกไหมเพราะว่าชามนี่ก็หมื่นเต็มอยู่นะหมื่นสี่ด้วย ชมแล้วโดนเลย <laughs> ผมโดนมันเล่นจริงชามหมื่น gem นี่ไม่แย่ด่าไปเรื่อยๆ <laughs> เพราะว่าชามมันอยู่ในเนี่ยมันอยู่ใน tier เดียวมันอยู่ใน tier tier เดียวกันกับตัวหมื่น gem อ่ะเอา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  เออชามคุ้มคุ้มคุ้มชามคุ้ม ขอย้อนกลับไปดูคลิปเมื่อสองวันก่อนครับผมพยายามตัดไฮไลท์แล้วอ่ะแต่มันลงไม่ได้จริงคุณ เราวันนี้เราแบบไม่โลภใช่ไหมรับรับรับโอเค ผมเชื่อผมนี่ผมเชื่อทุกคน ผมเจ็บกับแฟรงกี้มาเยอะ เอ้ยสองหมื่น gem เอาว่ะ แล้วผมได้เหรียญลูน่าด้วยนะประเด็นอะ โอ้ยคุณทำเป็นเล่นไป ผมว่าเกินสองแสน gem แล้วมั้ง ใช่ปะ เหมือนจะเกินสองแสน gem แล้วนะซึ่งถ้าเกินสองแสน gem นี่คือกำไรแล้วนะ ต้องมาหาหมดเลยครับย้ายไปไหนกันย้ายไป Legend ครับย้ายไป Legend นะครับคุณ เอ เอส แอล เดี๋ยวอยู่ในไลน์กลุ่มปะคือผมมาพยายามแจ้งประชาสัมพันธ์อยู่นะแต่ว่ายังโยกคนมาไม่ครบนะครับ เดี๋ยวพอกิวขยับไปเบอร์สิบสองเรามารวมด้วยกันเราย้ายมาอยู่ด้วยกันได้อีกนะครับ ไปกันต่อ โอ้ลงมาอีกแล้ว โอ้ โอ้โหลงมาไกลเลยอะ หมื่น gem รอก่อน ทำยังไงให้หมดเร็วครับผมกด เอฟ ห้า ครับไม่โลภกำไรจริงครับแต่ต้องมีเทคนิคในการเล่น ได้แนวทางใหม่เดี๋ยวรอบหน้าผมลงบ้างครับเอาแต่เพชร <laughs> ไม่แน่นะคุณ อ๋อค่อยนับทีเดียวได้ได้ได้จัดไปครับ ผมรู้ว่าแบบว่าไม่ต้อง เอฟ ห้า แล้วอะไรเงี้ยแต่ใกล้ละใกล้หมดใกล้ครบละ เดี๋ยวเราไปนับในเกมนะครับนับในเกมน่าจะง่ายกว่า ใช่ครับ Legend เต็มอยู่แต่ว่าเดี๋ยวอีกนิดนึงจะอัพเป็นกิลเวลสิบสองได้แล้วนะครับเดี๋ยวรับคนได้เพิ่มนะ นึกว่าดูเดดพูล <laughs> เอ้ยคุณว่าไหมนั่นผมก็ไม่ใช่คนแบบนั้น เฮ้ยวันนี้ไม่เจอแฟรงกี้เลยว่ะเจอแฟรงกี้น้อยมากเลยนะหรือที่เราไม่เจอเพราะว่าเอ้ยมันมันบวกหนึ่งให้ผมอย่างเงี้ยเราไม่เจอแฟรงกี้เพราะว่าเรากด เอฟ ห้า วะแต่เหมือนจะเจอแล้วนะรัวๆเลยตอนนี้ ไปกันต่อ โบ๊ะเฮ้ยมันลบหนึ่งให้ผมรัวๆเลยว่ะ เฮ้ยชามเอาเอา เหมือนหลอกขายเจมเหรอ <laughs> ได้ได้ได้คุณต้าจัดไป ผมผมจัดให้ เฮ้ยจะหมดแล้วสองพันเจม อันนี้เราตาม step ไปนะเพราะว่าเดี๋ยวมันน่าจะได้อีกสองครั้งครั้งสองครั้ง บวกหนึ่งไปแฟรงกี้ เฮ้ยบวกหนึ่งจริง ปะ อีกครั้งหนึ่งเพื่อน ขอแบบแจ่มๆแต่ผมไม่ได้สามไม่ได้แสนสามเลยนะ ลงไหน เตะกันดิ โอ้โห เนี่ยมานั่งคุยอยู่ตรงนี้แต่ถ้าแบบไปเล่นปกติอะ เดี๋ยวก็โดนเนี่ยโดนแล้วนะครับแต่ขอบวกหนึ่งก็พออย่าลบหนึ่ง เฮ้ยสุ่มใหม่สุ่มใหม่ได้อยู่ รับเจมก็เลยไม่เจออ๋อเออใช่ใช่เราไม่ขึ้นไปข้างบนเพราะว่าเรารับข้างล่างหมดเลยนะ ขอแบบให้มันจบที่ชั้นเนี้ย เห็นกระพริบใช่ใช่ไหมคือถ้ากระพริบมันจะเตะถูกไหม ขอสักทีวะเอ้ย เอาเรื่องวะ พันหกพันหกมันจะได้อีกรอบหนึ่งปะ เจมมาเฮ้ยเฮ้ยสวยสวย ครั้งสุดท้ายนะเพราะว่าเจมหมดแล้ว ยู เอฟ โอ มา ยู เอฟ โอ มา ขอแบบช่ำๆ โอ้โหลบหนึ่งชัวร์ดีไม่ดีลบสองด้วย เชี่ยลบสอง เบิร์ดหมดแล้วดิ เฮ้ยได้ได้ได้ เจ็ดร้อยเอาเอาไปอีก สองร้อยห้าสิบ สี่ร้อยหมดแล้วอ่ะ <laughs> เดี๋ยวค้างไว้เท่านี้ก่อนเราได้ลูน่ามาอีกห้าร้อยนะครับห้าร้อยลูน่าซึ่งจริงๆอ่ะผมแลกเจมตรงนี้ได้อีกนะครับแต่ว่ามันมันนับไม่ได้นะเพราะว่า มันมีของเก่าด้วยแต่ว่าผมว่าถ้านับจริงๆเราอีกห้าร้อยลูน่าใช่ไหม มา เรามานับของในเกมกันดีกว่า ห้าร้อยเท่ากับ effector หนึ่งอัน เดี๋ยวนะ effector เท่าไหร่อ่ะ แป๊บนึงนะขอไปดูหน้ากิจกรรมอีกรอบนึงก่อน To the moon อ๋อเพราะว่ามันได้ effector นี่นี่หว่า effector เขียวอีกสองหมื่นประมาณสองหมื่น gem มา ทีนี้ เรานับยังไงดี อ่าผมนับผมจดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ นับผลประกอบการไม่มีไม่มีไม่มี โอเคนับผลประกอบการกันนะครับ อันนี้คือ gem ที่ได้จากกิจนี้อย่างเดียวเลยนะ เอาอันนี้ก่อนเอา gem ก่อนนะครับ รับ gem นะครับ เดี๋ยวตัวชามเดี๋ยวเรามาบวกกันด้วยนะเดี๋ยวเอาทีละอย่างนะครับ เอาแค่ gem ก่อนนะ gem เนี่ยตอนแรกมีอยู่หนึ่งสองเจ็ดสี่สี่หกใช่ไหมเราได้มาเป็นหนึ่งห้าสามเก้าสี่หกหกนะครับได้มาสองแสนหกหมื่น gem นะครับ นะครับเอ่อ ได้มาสองแสนหกหมื่น gem ถ้ามีเพื่อนๆบอกว่าถ้าซื้อซื้อ gem เป็นเงินบาทเนี่ยสองพันบาทเนี่ยได้สองแสนแปดใช่ไหมอันนี้สองแสนหกหมื่น gem นะครับสองแสนหกหมื่น gem เรามีที่เป็นในส่วนของ charm นะครับ อีกสามชิ้นนะครับ แล้วก็กันแตกขาวนะ เฮ้ยเอาเรื่องนะ charm หมื่นสี่นะครับบวกไปอีกสามหมื่นหก สองแสนหก บวกสามหมื่นเจ็ดนะครับแปดร้อยเป็นสามแสนสองนะสามแสนสองบวกอันนี้ไปอีก โอ้โหเอาเรื่องสองหมื่นเจ็ด เท่ากับว่าเราจะได้ Force Gem มาทั้งหมดอยู่ที่สามแสนสามนะโดยประมาณนะครับโดยประมาณนะครับสามแสนสามหมื่น gem นะครับ ซึ่งถ้านับจริงๆคือเหมือนเราจะ เขาเรียกว่าไงอ่ะได้เยอะกว่าซื้อ เขาเรียกจะไม่ออกว่าได้เยอะกว่าซื้อก็ไม่มันก็พูดยากแต่ว่าถ้าถ้าแบบนี้ละกันถ้าเราแบบ ถูกต้องตามกฎเกมเป๊ะๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เรา สองพัน บาทอ่ะเราแลกได้ประมาณ สองแสนสองพัน gem นะครับถูกไหม สองแสน gem นิดๆตีไป สองแสนสาม สองแสน สองแสนสามหมื่น gem นะโดยประมาณถ้าเทียบกับการเติมเงินเข้าระบบแล้วแลกเป็น gem เองเนี่ยเราจะได้กำไรเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน gem นะครับ หนึ่งแสน gem แล้วก็เออใช่เหมือนที่คุณอีทบอกเดี๋ยวเราสามารถบวกนะครับถ้าสมมติเราเอาไปแลกเป็นตัว Effector นะ Effector มันมีเดี๋ยวนะเมื่อกี้มีเพื่อนๆบอกว่า Effector ขาวใช่ไหม Effector ขาว มันแลกได้นะถ้าถ้านับจาก point จริงๆมันอาจจะขาดร้อยหนึ่งแต่ผมว่าไม่ไม่น่าเป็นปัญหา Effector ขาวอีก สามหมื่น gem นะก็ตีไป สามแสนหก นะครับ สามแสนหกหมื่น gem จากต้นทุน สองพัน ถือว่ากำไรนะกิจนี้เอาจริงไม่ขาดทุนนะครับถ้าเล่นแล้วรับแต่ Force Gem อย่างเดียวนะ ถือว่าไม่ขาดทุนนะครับ ยังไงถ้าใครสนใจอยากจะลองไปเป็นแนวทางก็ผมว่าทำได้นะเออผมว่าน่าสนใจน่าสนใจนะครับยังไงก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ เอ้ยอย่างนี้น่าน่ามี rematch อีกสักสองสามรอบนะ <laughs> ถือว่าคุ้มอยู่แล้วถือว่าคุ้มอยู่ยังไงก็ขอบคุณคุณอีทอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้ย้อนหลังด้วยนะครับเดี๋ยวตัดเป็นไฮไลท์ไปลงในช่องนะครับ